สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่ แม่กำปอง เชียงใหม่นะครับ ตัวนี้ก็มากับทีมงานคุณวิชัยเหมือนเดิม มาจอดพักรถอยู่ที่ปตทเลี่ยงเมือง พิษณุโลกครับท่านผู้ชมครับ รอทีมงานอยู่ เดี๋ยวเจอกันที่วัดขุนวินนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ประตูเมืองแพร่กับทีมงานลูกพี่ จาก อุดรธานีนะครับ เรามานัดเจอกันจะไป ขึ้นดอยสุเทพใช่ไหมครับลูกพี่ ครับผมนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ประตูเมืองแพร่นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ่ายรูปเนี่ย
ครับผม
เออเอาหน้ากาก
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมกลับมาจอด พักรถอยู่ ประตูสู่ล้านนานะครับ เมืองแพร่น่าอยู่ นะฮะ เมืองแพร่น่าอยู่ นี่ผมก็มากับทีมงานบ่าววิชัยกระเทเท่า เหมือนเดิมนะครับ
เบากระเทย
นี่ครับ เขากำลังบ่มความรักกับสาวทางลำปางอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวพอกันพี่น้องครับทั้งวัดครับผมแล้วเข้าไปวัดดอยคำต่อครับ
จะไปล่างแต่โอ้ยเวลาบ่พอ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำมาหอด เมืองแพร่มาถ่ายรูป วิวงามๆครับพี่น้อง ประตูสู่ล้านนา จังหวัด แพร่ บรรยากาศดีครับพี่น้อง
90 พรรษาหรือเปล่า
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ มากับกระเทยเท่าคนเดิมครับ <laughs> บ่าววิชัยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถตุ๊ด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 เข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปพอกันเรื่องมาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ขอจอดรถก่อน ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง วัดพระธาตุดอยคำ ภายในโบสถ์ครับหลวงพ่อ ฝนตก นี่ครับ
เชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสพลังแห่งศรัทธา พระธาตุดอยคำ
ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปด้านใน
จัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
วัดพระธาตุดอยคำ นะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่
เสริมพลังศรัทธาและเป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงความดีงาม
ครับผม
ท่านสามารถพกเหรียญติดตัว หรือแขวนไว้กับตนเอง
นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ
และตั้งจิตอธิษฐานกับเหรียญได้ทุกวัน เช่น วันนี้ข้าพเจ้าค้าขายทำธุรกิจขอให้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ อธิษฐานด้วยความตั้งใจทุกวัน เสริมพลังใจให้มั่นคง นอกวัตถุมงคลทรงคุณค่า
ไม่รู้ทีมงานไปอยู่ตรงไหนกันนะครับผม
เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมบารมี
หายเลยสองคนนั้นนะฮะ
คุ้มครองป้องกันภัยและเรียกทรัพย์รับโชค
สุดจริงนะผู้ชม
ท่านสามารถเลือกบูชาได้ที่ตู้ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศด้านบน
ที่คลายอุปสรรค
พระธาตุดอยคำครับผมมาวันนี้ฝนตก
เสริมโชคลาภ และความเจริญก้าวหน้าในชีวิต
บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมครับ
สามารถร่วมทำบุญได้ที่เจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆภายในวัดครับ สวัสดีครับ พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านที่ได้เดินทางไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้เพียงจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเอง แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ เอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน พร้อมเล่าความตั้งใจ ให้หลวงพ่อท่านฟังอย่างชัดเจน หลังจากนั้นกล่าวคืออธิษฐานว่า ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอให้ช่วยข้าพเจ้าเรื่อง ขอพรให้ชัดเจนตามต้องการ แล้วกล่าวว่า ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ช่วยให้ข้าพเจ้าสำเร็จได้โดยด่วน หากข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะนำดอกมะลิ50 พวงขึ้นไปมาถวาย หรือหากต้องการกำหนดจำนวนอื่น ก็สามารถบอกกับหลวงพ่อได้เลยตามกำลังศรัทธา เมื่อพรสำเร็จตามที่อธิษฐานไว้ แล้ว ขอหลวงพ่อจงเมตตารับไว้ด้วย จากนั้นกล่าวสาธุ แล้วนำดอกมะลิไปดอกกุหลาบหรือพวงมาลัยมาถวายได้ตามกำลังศรัทธา เพื่อเสริมสิริมงคลเสริมโชคลาภ และปกปัก ขอให้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ อธิษฐานด้วยความตั้งใจทุกวัน เสริมพลังใจให้มั่นคง นอกจากนี้ ยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ ถือเป็นวัตถุมงคลทรงคุณค่า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมบารมี คุ้มครองป้องกันภัยและเรียกทรัพย์รับโชค ท่านสามารถเลือก เชื่อกันว่าการร่วมทำบุญกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ จะนำพาความสำเร็จโชคลาภและความร่มเย็นมาสู่ชีวิต ส่งเสริมผิวพรรณออร่าความเมตตาและความรุ่งเรือง สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญกองละ500 บาท หากร่วมทำบุญ2 กองขึ้นไป จะได้รับผ้ายันหนึ่งผืน การขอพรนั้นทำได้ง่ายมาก เมื่อมาครั้งแรกไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้ เพียงจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเอง แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ เอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน พร้อมเล่าความตั้งใจ ให้หลวงพ่อท่านฟังอย่างชัดเจน หลังจากนั้นกล่าวคืออธิษฐานว่า ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอให้ช่วยข้าพเจ้าเรื่อง ขอพรให้ชัดเจนตามต้องการ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า ได้นำดอกไม้ไปแล้ว ขอหลวงพ่อทรงเมตตารับขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยใช้ธูป9 ดอกในการสักการะ สำหรับท่านที่มี กองละ500 บาท หากร่วมทำบุญ2 กองขึ้นไป จะได้รับผ้ายันหนึ่งผืนเป็นที่ระลึก หรือสามารถนำน้ำเปล่า น้ำผึ้งดอกกุหลาบหรือพวงมาลัยมาถวายได้ตามกำลังศรัทธา เพื่อเสริมสิริมงคลเสริมโชค
ด้านล่างจะเป็นจุดชมวิวครับ ประตูพญานาค
เป็นชาติเรียนหมด
คุณรู้สึกไงครับ คุณวิชัย
เยี่ยมมาก
คุณนะครับว่าคุณมาจีบสาวแถวลำปาง
บรรยากาศครั้งแรกที่เข้ามานะครับผม
ครับผมมาสองครั้งแล้วครับ
ดีเลย
เนี่ย อากาศดี
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตแบตจะหมดแล้ว ไปดอยปุยก่อน กลัวจะมืดไง
บรรยากาศพอเลยครับผมมาถึงครั้งแรกก็ฝนตกเหมือนฉลองการเดินทางครั้งแรกจริงๆนะครับผม
ต้องการถวายสิ่งของถวายได้ตามกำลังศรัทธา เพื่อเสริมสิริมงคล
มาวัน
เสริมโชคลาภ
ครั้งที่สองครับ
และปกปักรักษา
ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะครับ